ช่วยกันยกขึ้นมาปกป้องทรัพยากรธรรมชาติเพื่ออัลลอฮ์ เทจนะที่เกิดขึ้นมาได้แต่เราหยุดไม่ได้ไม่ใช่ว่าอร่อยจนหยุดไม่ได้ แต่สัญญาไว้กับอัลลอฮ์ว่าเราจะปกป้องทรัพยากรของอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์สร้างไว้ให้พวกเราดำรงชีวิตถ้าหากว่าใครไม่ดูแล แม้แต่น้อยนิดที่จะไปส่งเสริมให้ผู้หนึ่งผู้ใด นายทุนข้ามชาติไปสมคบกับรัฐบาล อำนาจรัฐอ้างอำนาจรัฐนโยบายรัฐ แต่ว่าที่เสร็จแล้วก็คือข้าวเปล่าของนายทุนข้ามชาติเราอย่าไปลงทุนกันตรงนั้นเราต้องดูแลที่ที่ได้อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะยิดาสัญญากับอัลลอฮ์ไว้ ว่าจะต้องทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ดูแลทรัพยากรธรรมชาติไว้ถึงลูกหลานให้จนได้ยี่ดาคว้าไปว่าที่จะนะตอนนี้ไม่สบายเหมือนกับ นายกอบตสบายย่อยแรงเดียวหรอกนะตอนนี้ยี่ดาจะแรงแต่จะนะนะไม่ใช่จะมาว่าเทพาโครงการชั่วอะไรเกิดขึ้นไม่ดีให้ทบทวนแล้วว่าจะนะตอนนี้น้ำในคลองเสียหายหมดแล้ว ในโครงสมัยแต่ก่อนที่โรงไฟฟ้าเกิดขึ้น751 รายตรงนั้น คนที่ไม่มีสวนยางพี่น้องคนที่ไม่มีหน้าที่จะทำแต่ว่าคนจนๆนี่แหละออกไปหาปลาในโพรงตรงนั้นแหละในคลองตรงนั้นแหละสามารถที่จะดำรงชีวิตและส่งให้ลูกได้เรียนจบออกตั้งถึงระดับปริญญาก็พอเตะอ่านออกเขียนได้แต่บัดนี้มันไม่มีแค่ตรงนั้นที่จะให้เราได้ไอ้นั่นมันคอยสูญหายไปที่ปลาในคลองที่จะเลี้ยงในกระชังก็ไม่มีแล้วตอนนี้ยางก็เกิดแห้งแล้วยี่ดาบอกว่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเทจนะก็คือเรื่องนี้เทเกิดก่อนขึ้นมาก็โรคแยกการพอสงการไทยมาเลเซียอุตสาหกรรมต่อเนื่องนี่แหละเป็นหัวใจหลักของ นิคมอุตสาหกรรม บางนี้มามายวันนี้บางนี้อะไรทำผาเรือน้ำลึกเท สวนกง ยี่ดาได้สองงานไปเลยโรคแยกแกกับโรคไฟฟ้ารวยเละเลยรวยเละกันว่า ไปเรียกบ้านยี่ดาจะเดินไม่ได้เลย คลานปนีเลยแต่ยี่ดาไม่ให้ใครไปบ้านบ่เลยละเพราะบัตรฟรีบัตรพลึงเพราะ ตะกร้ารวยกว่าไม่สร้างบ้าน ขี้ฉิดขี้เหนียว เชิงไม้ ที่เขาอยู่ฮอกไซว่าที่ได้เบี้ยพนันได้เบี้ยพนี อย่าไปเชื่อเลยคุณไพวันมันขี้ฮอกตั้งเพนสำหรับอีดานะน้องคนมันก็ยีดายืนยัดเราอัลลอฮ์น้องก็ขอฝากไปแค่นี้เราจะเล่นมากๆถ้าเล่นเรื่องโลกแยกการต่อส่งการตาเรือน้ำลึก3 เดือน 10 วันก็ไม่จบเราคอยเล่นกันวันเกิดเนาะวันนี้ให้โอกาสกับเพื่อนมาลาวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์